โอ้มีการเกทับกันเกิดขึ้น
อาลีอยู่ก็ เราอย่างไง ดมเบิ้งคือพวกคุณเลย
ใส่คอยดมคอยลองดมเบิ้ง
ครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะดมไหมจะว่าเราอย่างนั้น
แม่พ่อลูกเจ้าอ๋อเจ้าดมเบิ้ง
ฮะเฮ้ย เรายังก็เหม็นแท้ ฮะ
เราตายเดียว
โอ้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเดี๋ยวจะพยายามดื่มนะคะเพราะว่าปกติเป็นคนไม่ค่อยดื่มเท่าไหร่
อ๋อปกติไม่ดื่มใช่ไหมครับ
ใช่ปกติอาบเอา
แล้ว เกือบจะดี เอากินหลีเถอะ เออ กินหลีเถอะ เบิร์ดเดย์ กินฮะ อ๋อเป็นยัง เอาก็เป็นสั้น เออ แม่มึงมันเนี่ยเราขอนแก่นกินเหล้าก็เป็นรอย
เราขอนแก่นกินแล้วก็เป็นอาสีแล้ว
เป็นแบบไหน
เป็นออกคอนพอง จ่อยๆลองลงไป
เอาก็เป็นสั้น
ตายแล้วเราขอนแก่นก็เป็นอาสี
แบบไหน
เป็นคิดอยากเสียโตไหม
เออ มันไม่ได้เป็นน้ำเรา
แม่มเราเลยเรากับเบียร์แต่แบบที่เนี่ย
เออ
คุณพี่ไหนๆกับไหนๆแล้ว
กินเลยกินเลย
ห้องกระเด็นห้องกระเด็น
ดื่มไปเลย
เดินไปเลย ท่านเราซอยพี่ใด
เออ
ให้พี่เดินนอนลืมเขา
โอ้ว่าดีตัวละ
สงสารเด็ก บัดน้ำให้ใจเมา